แล้วกูถามว่าอีเจนเขาก็เหงื่อแตกออกมาอะไรเงี้ยนี่ก็ถามว่าอ้าวอีเจนมึงไปมึงห้องน้ำเล็กมากบอกอ่ะแล้วมึงนั่งอยู่ท่าไหนบอกท่าเนี้ย
คือสองคนเนี้ยจริงๆช่วงนี้ก็จะเจอคนเยอะอะแบบจะเจอคนรอบข้างเยอะแล้วก็ชอบไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นเขาอยู่เรื่อยๆ ถ่ายมือ
โถ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
มึงด้วยแต่กูช่วยมาแก้ให้
สมัยถามเจนนี่เจนนี่เนี่ยเจอฝนมานานอย่างเงี้ย
เออ
อืม
สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ปะ
ก็ แหละก็เมื่อก่อนก็เดี๋ยวนี้ก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่
แต่ไรวันก่อนฉันสัมภาษณ์พวกชานาวีเขาก็บอกว่าก็เหมือนเดิมดี
ก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเดิม
และสิ่งหนึ่งที่รู้จักกับยายฝนมานานเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเขาเล่าอะไรเนี่ยมันจะเล่าสนุก
อืม
แต่ก็จะเกินเรื่องไปเยอะมากถูกไหม
ต้องหา
เกินต้องฝน
ไม่
ต้อง
ต้อง
จริง
หาร
หาร
ไม่ห่านค่ะ
เอาฝนวันนี้จะขอให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน แล้วเดี๋ยวเจ้าตัวตอบหน่อยว่าเรื่องจริงไม่จริง อ่ะเรื่องที่เธอเคยเล่าอ่ะเรื่องเจนนี่ยืนขี้
อ่ะใช่ใช่มึงยืนขี้จริง
อ่ะเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์
ยังไง
เพราะว่าห้องอ่ะมันเล็กรีเจนนี่รู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนมันจะถ่ายงานอะไรก็ไม่รู้แถว
สิ
อืมอืม
สยามแล้วสมัยก่อนเขาก็ยังแบบอะไรก็ได้แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เรารู้กันทุกคนอยู่แล้วว่าเจนนี่นั่งขี้โถส้วมปกติไม่ได้
อ่า อ่า
คือถ้ามันเป็นไม่ใ
ไม่ใช่นั่งมันต้องนั่ง
นั่งยองนั่ง
ช่นั่งยอง
ยอง
ยองอ่า
อ่ะมันจะไม่ได้มันต้องนั่งแบบ
มันต้องนั่งยองมันนั่งแปะไม่ได้
ต้องนั่งยอง
เออมัน
นั่งแบบปกติไม่ได้ต้องนั่งยองอืม
แล้วคือรู้สึกว่าเหมือนอันนั้นเป็นแบบอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วห้องมันเล็กมากแล้วกูถามว่าอีเจนเขาก็เหงื่อแตกออกมาอะไรเงี้ยนี่ก็ถามว่าอ้าวอีเจนมึงไปมึงห้องน้ำเล็กมากบอกอ่ะแล้วมึงนั่งอยู่ท่าไหนบอกท่าเนี้ย อย่างเงี้ยนี่ถามบอกนี่ถามแล้วมึงขี้ได้เหรอ
อันนี้เกินจริงไหมคะ
เกินจริงค่ะ
มึงนั่งอยู่ท่าไหน
กูยืนก็จริงแต่กูอย่างนี้ กูมือไม่ได้อย่างนี้กูอย่างนี้อย่างนี้
เข้าใจปะ คือองศาในการเล่าอ่ะมันก็เล่าผิดองศาไปอย่างนี้
เออ เออ ไอ้บอลอย่างนี้เลยโอ้
ไม่ได้ว่าโหน
แล้วคนที่เขาไปเล่าต่อเขาก็ไปเรื่อยๆแล้วไง
ไม่ใช่
มันก็ต้องให้มันบวกอ่ะ
แล้วถ้าเป็นไปเล่าเป็นแบบเกมโซนอ่ะกูเป็นโยคะไปแล้วกูยกขาอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
อาจารย์ว่าอันนี้เกินจริง
กันจริง
เกินจริง
อ่ะขอหนึ่งเรื่องของ
แล้วก็ อ๋ออีนิว
ทำไมเขาทำ
เรื่องอีนิวก็มีล่าสุด
เออ
เขาก็ ชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
เออ
เป็นคนที่เขาคุยกันมานาน
อ่า
เออ
เป็นสจวตเป็นสจว
อ่าอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะไม่เกิน
ต
อันนี้เรื่องจริงคบมาอยู่มา10
จริง
ปีอ่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะไปแบบแถวบางนาเขาจะไปกินข้าว
เออ เออ
<laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บ นี่อ่ะก็ไปทำงานแถวบางนาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคนปกติร้อยวันพันปีขับรถอยู่ถ่าย
เออ
คำถามถ่ายป้ายทำไม
อืม
ระหว่างขับรถ
อืม
คือมึงเข้าใจใช่ปะ
อืม
มึงจะโถ คนมันรู้อยู่แล้วว่าจะมึงถ่ายทำไม รถไฟฟ้าแถวบางนาคือจะลง
เออ
ให้เขารู
story ว่า ให้เขารู้
ไว้อยู่แถวนั้
ว่าอยู่แถวนาน
ไห
น
นทำนะจี
อันนี้เกินจริงหรือไม่
ไม่เกิน
อันนี้ตรงตัวค่ะ
ไม่แต่ไม่ใช่เป็นเราไม่ได้ลง เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายวิวถ่ายอะไรอยู่แล้วแบบมุมองศาของแบบ
ไม่นะมึงชอบแชร์วิดีโออะไรมากกว่าไม่ชอบถ่ายวิว
ไม่มี
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่ก็คือ
ไม่ได้ลงอยู่แล้วเห็นปะล่ะ
ไม่ได้ลงแต่ทักแบบเอ
ทำไมแล้วเขาจะมา
DM
สื่อผ่านจิตกับโทรศัพท์กูเหรอกูไม่ได้ลง
ก็มึงไม่ได้ลงแต่มึงอะทำ
ฝนเข้าใจ
ถ้ากูไม่เบรกมึงมึงก็ลง
ก็จริง
ก็อาจจะ ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงมันเป็น past tense มาแล้วค่ะ
จะเรื่องเมื่อกี้คุณฝนเล่าเกินจริงไหมคะไม่เกินจริง
ไม่เกินแต่ไอ้ที่แบบ mindset ไม่ได้
ทำไม
mindset ไม่ค่อยดี mindset ต่อ
ไม่ชอบไม่ชอบ
คือ mindset เขาไม่ใช่เลย
เพื่อน
แค่ไม่ได้ไม่ชอบกู
เออเนื้อเรื่อง
โอเค
อ่ะ
ถูก